เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ เป็นผู้ที่เคยถูกสงสัยว่าอาจเป็นคนที่ฆ่าอดัม วอลช์เช่นกัน เขาเกิดในปี 1960 และเสียชีวิตในปี 1994 ตอนที่เขาอายุ 34 ปี โดยถูกเพื่อนร่วมห้องขังฆ่าจนตาย เขาเป็นคนที่สังหารและตัดชิ้นส่วนของผู้ชายและเด็กผู้ชาย 17 คน ระหว่างปี 1978 ถึง 1991 โดยเกี่ยวข้องกับโรครักร่วมเพศกับศพ กับการกินเนื้อคน และการเก็บรักษาชิ้นส่วนของมนุษย์โดยเป็นกระดูกทั้งหมด หรือกระดูกบางส่วน เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคภาวะบุคลิกภาพผิดปกติชนิดก้ำกึ่ง ความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบจิตเภทและอาการโรคจิต เขาถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตในปี 1992 ดาเมอร์เกิดเป็นลูกคนแรกจากทั้งหมด 2 คน โดยมีพ่อเป็นนักเคมี มีแหล่งข้อมูลทั้งสองแบบ ทั้งแบบที่เขาไม่ได้รับความสนใจจากพ่อแม่ในวัยเด็ก และแบบที่เขาได้รับความรักจากพ่อแม่ในวัยเด็กมากจนเกินไป แต่แม่ของดาเมอร์มีลักษณะตึงเครียด และชอบโต้เถียงกับสามีและเพื่อนบ้าน เธอยังเป็นโรคคิดว่าตัวเองป่วย และเป็นโรคซึมเศร้า จึงชอบเรียกร้องความสนใจและความสงสารจากคนรอบข้าง ซึ่งเธอเคยพยายามกินยาฆ่าตัวตายมาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง ส่วนพ่อที่ตอนที่ดาเมอร์เข้าป.1 ก็ยังเป็นนักเรียนเคมีที่ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่เรียนที่มหาวิทยาลัย จึงไม่ค่อยได้กลับบ้าน ดาเมอร์จึงรู้สึกว่าครอบครัวไม่ค่อยมีความมั่นคง เป็นครอบครัวที่มีความเครียดสูง และเจอแต่เวลาที่พ่อแม่ทะเลาะกันเป็นประจำตั้งแต่วัยเด็ก ดาเมอร์เคยเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส แต่เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดโรคไส้เลื่อนตอนอายุ 4 ขวบ หลังจากนั้นเขากลายเป็นเด็กที่เงียบและขี้อาย เขามีเพื่อนน้อยมากตอนที่เรียนประถม และครูสมัยประถมคนหนึ่งจำได้ว่า เธอเห็นลักษณะของดาเมอร์เหมือนกับเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เพราะอาการป่วยของแม่เขา ซึ่งอาการของโรคยิ่งเป็นมากขึ้นเมื่อเธอตั้งครรภ์ลูกคนที่ 2 ตั้งแต่อายุ 4 ขวบดาเมอร์แสดงความสนใจในสัตว์ที่ตายแล้ว เขาเคยเห็นพ่อขนกระดูกออกจากใต้ถุนบ้านไปทิ้ง ซึ่งเขาชอบเสียงของกระดูกที่กระทบกัน และหลังจากนั้นเขาก็หันมาหมกมุ่นกับโครงกระดูกของสัตว์ เขาเริ่มออกมองหากระดูกทั่วบ้านเพื่อเก็บสะสม และสะสมแมลงอย่างเช่นแมลงปอและผีเสื้อกลางคืน ครอบครัวของดาเมอร์ต้องย้ายบ้านมา 6 ครั้ง ตอนที่เขาอายุ 10 ขวบเขาเริ่มถามพ่อว่าถ้าเอากระดูกไก่ใส่ในน้ำยาฟอกแล้วจะเป็นยังไง พ่อก็ดีใจเพราะนึกว่าลูกมีความอยากรู้อยากเห็นแบบนักวิทยาศาสตร์ เขาจึงสอนลูกว่าต้องใช้สารเคมีช่วยเก็บรักษากระดูกยังไง เขาเริ่มกินเบียร์และแอลกอฮอล์แรงๆตั้งแต่อายุ 14 ช่วงกลางวันหรือตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วเขาก็ซ่อนเหล้าเอาไว้ในเสื้อนอกที่ใส่ไปโรงเรียนบ่อยครั้ง แล้วกินเหล้าตั้งแต่คาบเรียนแรก ในปี 1975 ดาเมอร์ตัดคอซากศพหมาก่อนที่จะตอกตะปูติดตัวหมาไว้กับต้นไม้ แล้วใช้ไม้เสียบกะโหลกหมาไว้ในป่าหลังบ้านของเขา ตอนมัธยมปลายดาเมอร์เป็นคนที่ไม่มีใครคบด้วย และแม้จะกินเหล้าตั้งแต่เช้า แต่เขาก็ดูเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย และดูเป็นคนที่ฉลาดมาก ทั้งที่มีเกรดเฉลี่ยระดับปานกลาง พอเขาแตกเนื้อหนุ่มเขาเพิ่งค้นพบว่าตัวเองนั้นเป็นเกย์ แต่เขาไม่บอกพ่อแม่ของเขา เขาคบกับเด็กวัยรุ่นชายอีกคนแต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน ดาเมอร์ยอมรับว่าเขาจินตนาการว่าเขาชอบใช้อำนาจเหนือและควบคุมคู่ผู้ชายที่สมยอมอย่างสิ้นเชิง แล้วก็เริ่มพัฒนาไปมุ่งเน้นที่หน้าอกกับลำตัวในจินตนาการเวลาช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งท้ายที่สุดเขาก็เริ่มจินตนาการถึงการตัดชิ้นส่วนของร่างกาย ตอนดาเมอร์อายุ 16 ปี เขาจินตนาการให้ผู้ชายที่วิ่งจ็อกกิ้งที่เขาชอบหมดสติ แล้วใช้ร่างกายของเขาเพื่อช่วยตัวเอง ครั้งหนึ่งดาเมอร์จึงไปซุ่มรอนักวิ่งคนนั้นพร้อมกับไม้เบสบอล แต่วันนั้นผู้ชายคนนั้นไม่ได้ออกไปวิ่ง แม้ว่าจะเป็นคนที่โดดเดี่ยวในโรงเรียน แต่เขาก็ขึ้นแสดงตลกเวลาที่มีงานของชั้นได้ จนโดดเด่นที่โรงเรียน ในปี 1977 เกรดของดาเมอร์ตกลง จนพ่อแม่ต้องจ้างติวเตอร์ส่วนตัว แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้เกรดดีขึ้น ในปีเดียวกันพ่อแม่ก็ทะเลาะกันมากขึ้น เมื่อพ่อพบว่าแม่แอบไปมีชายคนอื่น ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจหย่ากัน โดยทั้งคู่บอกกับลูกว่าเป็นการเลิกจากกันด้วยดี พ่อจึงย้ายออกจากบ้านไปในปี 1978 ส่วนแม่ได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกชายคนเล็กเดวิด ส่วนดาเมอร์ที่อายุ 18 ปีต้องอยู่ตัวคนเดียวในบ้านหลังนั้น ในปีเดียวกันนั้นดาเมอร์เรียนจบมัธยม แต่ก่อนเรียนจบมีครูเห็นดาเมอร์นั่งดื่มเบียร์หลายกระป๋องอยู่ในที่จอดรถของโรงเรียน เมื่อครูบอกว่าจะแจ้งเรื่องนี้ ดาเมอร์จึงเล่าปัญหาทางบ้านหลายเรื่องให้ครูฟัง ดาเมอร์ฆ่าคนครั้งแรกในปี 1978 3 อาทิตย์หลังจากที่เขาเรียนจบ เขารับคนโบกรถอายุ 19 ปีชื่อสตีเวน ฮิกส์ และเชิญให้มาที่บ้านของดาเมอร์เพื่อดื่มเหล้า ตอนเขาเห็นฮิกส์ครั้งแรก แผงอกของฮิกส์กระตุ้นอารมณ์ทางเพศของเขา แต่พอฮิกส์เริ่มชวนคุยเรื่องผู้หญิง ก็ทำให้เขารู้สึกหมดอารมณ์ หลังจากกินเหล้าและพูดคุยกันหลายชั่วโมง ฮิกส์ก็ต้องการจะกลับ แต่ดาเมอร์ไม่อยากให้เขาจากไป ดาเมอร์จึงฟาดหัวเขาด้วยดัมเบลขนาด 4.5 กิโลกรัม 2 ครั้งจากด้านหลัง ตอนที่ฮิกส์กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ เมื่อฮิกส์สลบไป ดาเมอร์จึงรัดคอเขาให้ตายด้วยด้ามของดัมเบล จากนั้นถอดเสื้อผ้าของฮิกส์ออก แล้วใช้มือสำรวจแผงอกของฮิกส์ จากนั้นเขาก็ช่วยเหลือตัวเอง ตอนที่เขายืนอยู่เหนือศพ ในวันต่อมา ดาเมอร์หั่นร่างของฮิกส์ในห้องใต้ถุน แล้วฝังส่วนที่เหลือในหลุมตื้นๆหลังบ้าน หลายวันต่อมา เขาขุดศพขึ้นมาเพื่อเลาะเอาเนื้อออกจากกระดูก เขาทำละลายเนื้อในน้ำกรดก่อนที่จะทิ้งลงในชักโครก เขาบดกระดูกให้ละเอียดด้วยค้อนขนาดใหญ่ แล้วนำไปกระจายในป่าที่อยู่หลังบ้าน 6 อาทิตย์หลังจากฆาตกรรมฮิกส์ พ่อของดาเมอร์กับแฟนใหม่กลับมาที่บ้าน ดาเมอร์สมัครเข้ามหาวิทยาลัยสาขาธุรกิจ แต่การเรียนของเขาแย่มากเพราะเขาติดเหล้า มีเฉพาะวิชายิงปืนไรเฟิลเท่านั้นที่เขายังทำได้ดี ห้องที่บ้านของดาเมอร์เต็มไปด้วยขวดเหล้าที่ว่างเปล่ากระจัดกระจาย จากนั้นดาเมอร์จึงลาออกจากมหาวิทยาลัยในปี 1979 พ่อของเขาสนับสนุนให้เขาสมัครเข้าทหาร ที่ซึ่งเขาถูกฝึกให้รักษาโรคเฉพาะทาง และได้ไปประจำอยู่ที่เยอรมัน แต่เนื่องจากอาการติดเหล้าทำให้เขาปฏิบัติหน้าที่แย่ลงเรื่อยๆ ในปี 1981 เขาจึงถูกปลดประจำการจากกองทัพ ดาเมอร์เคยย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นเพื่อหางานเลี้ยงตัวเอง แต่ก็ถูกไล่ออกเพราะติดเหล้า เขาจึงย้ายกลับมาอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยง พ่อพยายามให้เขาเลิกเหล้าแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ปลายปี 1981 ดาเมอร์ย้ายไปอยู่กับย่า ซึ่งย่าเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ดาเมอร์แสดงออกถึงความรักที่มีให้ พ่อหวังว่าย่าจะช่วยเปลี่ยนดาเมอร์ให้หยุดดื่มเหล้าได้ หางานทำ และใช้ชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบ ในตอนแรกดาเมอร์สามารถอยู่กับย่าได้อย่างสอดคล้องกัน เขาไปโบสถ์กับย่าและเต็มใจช่วยเหลืองานต่างๆ พยายามตั้งใจหางานทำและเชื่อฟังกฎต่างๆของบ้าน แม้ว่าเขาจะยังคงสูบบุหรี่กับกินเหล้าอยู่ก็ตาม ซึ่งทั้งหมดช่วยให้เขาได้งานในต้นปี 1982 เป็นเจ้าหน้าที่เจาะและเก็บตัวอย่างเลือดที่ศูนย์บริการโลหิต แต่เขาทำไปได้ 10 เดือนจนกระทั่งถูกเลิกจ้าง จากนั้นเขาว่างงานไปอีก 2 ปี และใช้เงินจากย่าที่ให้เขา เขาได้ทำงานที่โรงงานช็อกโกแลตในปี 1985 ในปีเดียวกันนั้น เขาถูกเสนอให้อมอวัยวะเพศโดยผู้ชายเกย์ที่ห้องสมุดแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เขากลับมามีจินตนาการเกี่ยวกับการมีอำนาจเหนือและการควบคุมคู่นอนอีกครั้ง เขาเริ่มไปอยู่ประจำที่ร้านซาวน่าของชาวเกย์ และเขาพยายามมองคนให้เป็นเครื่องระบายความใคร่มากกว่าที่จะเป็นคน ซึ่งในคำให้สัมภาษณ์ของปี 1993 เขาบอกว่าเขาฆ่าไปเพราะไม่ได้โกรธหรือเกลียดเหยื่อแต่อย่างใด แต่ต้องการมีอำนาจเหนือที่สามารถควบคุมคนได้อย่างสิ้นเชิง และอยากเก็บเขาไว้กับตนเองเหมือนกับเป็นสิ่งของอย่างหนึ่ง และเขาเองก็ไม่เคยรู้สึกผิดที่ทำ แต่รู้สึกติดใจที่จะทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดก็นำไปสู่การกินซากของเหยื่อ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเหยื่อได้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขา ในตอนนั้นเขาเริ่มแอบใส่ยานอนหลับในเหล้าให้กับคู่นอน แล้วระบายอารมณ์ทางเพศกับร่างกายของคู่นอนตอนที่กำลังหลับ พอทำไปได้สัก 12 ครั้ง คนคุมร้านซาวน่าจึงยกเลิกความเป็นสมาชิกของเขา แต่ดาเมอร์ก็ยังคงใช้โรงแรมเป็นที่ทำกิจกรรมแบบนี้ต่อไป ดาเมอร์ยังชอบโชว์อวัยวะและช่วยเหลือตัวเองให้กับเด็กผู้ชายดู โดยถูกจับได้ในปี 1982 และปี 1986 ในปี 1987 ดาเมอร์พบกับผู้ชายอายุ 25 ปีที่ชื่อว่าสตีเวน ทูมิ ที่บาร์และชวนเขาไปโรงแรมด้วยกัน ตอนแรกเขาไม่ได้คิดจะฆ่าทูมิ แต่ตั้งใจวางยาเขาเพื่อให้ได้นอนอยู่ข้างๆ แล้วสำรวจร่างกายของเขา แต่ในตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าทูมินอนอยู่ใต้ตัวของเขา หน้าอกถูกบี้แบนเต็มไปด้วยรอยช้ำ มีเลือดออกที่มุมปาก ส่วนกำปั้นและต้นแขนของดาเมอร์มีรอยช้ำเป็นวงกว้าง ซึ่งเขาจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้ ว่าเขาได้ฆ่าทูมิไปยังไง ซึ่งภายหลังเขาได้สารภาพว่าเขาไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น ดาเมอร์กำจัดศพของทูมิ โดยการขนศพของเขากลับมาที่บ้านย่า 1 อาทิตย์หลังจากนั้นเขาตัดหัว แขนสองข้าง และขาสองข้างออกจากตัว จากนั้นก็เลาะเอากระดูกออกมา ก่อนที่จะหั่นเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วยัดใส่ไปในถุงพลาสติก แล้วตีด้วยค้อนขนาดใหญ่ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาราว 2 ชั่วโมง ดาเมอร์ทิ้งซากทั้งหมดของทูมิในถังขยะยกเว้นส่วนหัว โดยพันไว้ในผ้าห่มทิ้งไว้ 2 อาทิตย์ หลังจากนั้นดาเมอร์ต้มหัวนั้น แล้วใช้สารเคมีเพื่อให้เหลือเฉพาะส่วนกะโหลก ซึ่งเขาเก็บเอาไว้เพื่อใช้กระตุ้นอารมณ์ทางเพศเวลาที่ต้องการช่วยเหลือตนเอง แต่ท้ายที่สุดกะโหลกกลายเป็นเปราะบางเกินไป ดาเมอร์ก็เลยทิ้งกะโหลกไป หลังฆาตกรรมทูมิ ดาเมอร์เริ่มมองหาเหยื่อรายต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวบาร์เกย์ ส่วนใหญ่เขาจะหลอกล่อเหยื่อให้ไปที่บ้านย่า และวางยาเหยื่อก่อนหรือหลังจากมีเพศสัมพันธ์กัน พอเหยื่อได้หลับไป เขาก็จะฆ่าเหยื่อเหล่านั้นด้วยการรัดคอ เหยื่อของดาเมอร์เช่น เด็กชายอายุ 14 ที่ขายตัว แล้วก็เกย์อายุ 22 ในปี 1988 และในปีนั้นย่าก็บอกให้เขาย้ายออกจากบ้าน เพราะพฤติกรรมการกินเหล้าเมาของเขา และการทำกลิ่นเหม็นที่ออกมาจากห้องใต้ถุนและโรงรถเป็นระยะ เขาย้ายไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นแค่ 2 วันก็ถูกจับข้อหาวางยาและลวนลามเด็กชายอายุ 13 ปี ที่เขาล่อมาเพื่อถ่ายภาพโป๊ ซึ่งพ่อของเขาก็ต้องจ้างทนายเพื่อมาต่อสู้คดี ซึ่งทนายขอศาลให้ตรวจสุขภาพจิตของดาเมอร์ แล้วพบว่าเขามีความแปลกแยกซ่อนอยู่ภายใน มีความหุนหันพลันแล่น การระแวงคนอื่น และความท้อแท้จากชีวิตที่ไม่เคยประสบความสำเร็จ และมีการอ้างถึงความผิดปกติทางบุคลิกภาพชนิดแยกตัว ที่ไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ ซึ่งเขาเคยถูกวินิจฉัยมาก่อนในปี 1987 พอในปี 1989 เขาต้องรอคำตัดสินที่บ้านย่า 4 เดือน แต่ 2 เดือนก่อนที่จะถึงคำตัดสิน เขาได้ไปฆ่าเหยื่อรายที่ 5 ที่อายุ 24 ปี และมีอาชีพเป็นนายแบบ ซึ่งเขาพบอยู่ที่บาร์เกย์ ตอนแรกดาเมอร์ไม่ได้คิดจะฆ่าคนคนนี้ แต่พอได้ใกล้ชิดพูดคุยกัน โดยเหยื่อเริ่มพูดคุยกับเขาก่อน เขาจึงล่อเหยื่อไปที่บ้านย่า แล้วก็มี oral sex กัน ก่อนที่จะวางยาแล้วก็รัดคอเหยื่อคนนั้น แล้วก็จัดการกับศพทั้งหมดเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาเก็บหัวและอวัยวะเพศของเหยื่อไว้กับตัวเขา แล้วก็เอาไปด้วยตอนที่ย้ายบ้านในปีนั้น ในปีนั้นเองศาลตัดสินให้เขาถูกควบคุมความประพฤติ 5 ปี และอยู่ในสถานดัดสันดาน 1 ปี ซึ่งเขาสามารถออกมาทำงานข้างนอกได้ แต่ต้องลงทะเบียนแสดงตัวว่าเป็นผู้คุกคามทางเพศ หลังจากอยู่สถานดัดสันดาน เขากลับไปอยู่บ้านย่า แล้วย้ายไปอยู่ตัวคนเดียวที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นเขาฆ่าคนในลักษณะเดียวกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาถูกตำรวจจับได้ในปี 1991 เพราะมีเหยื่อรายหนึ่งหนีรอดไปได้ รวมคนทั้งหมดที่เขาเคยฆ่าอยู่ที่ 17 ศพ คราวนี้ศาลต้องพิจารณาว่าดาเมอร์เป็นคนโรคจิตหรือไม่ ตามที่ทนายจำเลยพยายามบอกศาล ซึ่งหมอที่เป็นพยานฝ่ายจำเลยยืนยันว่าดาเมอร์เป็นโรคชอบมีเพศสัมพันธ์กับศพ ส่วนหมอซึ่งเป็นพยานฝ่ายโจทก์บอกว่าดาเมอร์ไม่ได้เป็นคนวิกลจริตในยามที่เขาฆาตกรรมเหยื่อ ซึ่งดาเมอร์เป็นคนที่เจ้าเล่ห์ มีการวางแผนคำนวณเอาไว้แล้วทุกอย่าง แล้วรู้อะไรผิดอะไรถูก ดาเมอร์ยังสามารถควบคุมการกระทำของตัวเองได้อย่างครบถ้วน แต่ดาเมอร์เป็นโรคกามวิปริตอย่างแน่นอน และจิตแพทย์อีกคนยืนยันว่าดาเมอร์ไม่มีความผิดปกติทางสมองในยามที่เขาออกก่ออาชญากรรม เขาใช้เวลายาวนานอยู่กับเหยื่อ และมีการเตรียมการล่วงหน้า มันไม่ใช่การหุนหันพลันแล่น และดาเมอร์มีสติสัมปชัญญะทุกประการ ดังนั้นเขาถึงต้องดื่มเหล้าก่อนที่จะฆ่าเหยื่อเหล่านั้น เพราะตัวเขาเองรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ซึ่งเขามีความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบจิตเภท แล้วเขาทำเลียนแบบในหนัง The Exorcist 3 และ The Return of the Jedi ซึ่งเขามักจะดูฉากต่างๆจากหนังเหล่านี้ก่อนที่จะออกหาเหยื่อ จิตแพทย์อีกคนให้การเพิ่มเติมว่าเขาเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ มีบุคลิกภาพต่อต้านสังคม เป็นซาดิสต์ เกิดอารมณ์ทางเพศจากสิ่งเฉพาะ แต่เขามีสติสัมปชัญญะทุกอย่างปกติ และจิตแพทย์คนสุดท้ายกล่าวปิดท้ายว่า ดาเมอร์ไม่ใช่คนโรคจิต เขาเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี รู้สึกดีที่จะอยู่ด้วย สุภาพ และมีอารมณ์ขัน แถมยังหล่อเหลา และมีบุคลิกที่มีเสน่ห์ เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดหลักแหลมคนหนึ่งเท่านั้น ศาลสรุปคำตัดสินว่าดาเมอร์เป็นคนที่มีสภาพจิตใจปกติ โดยคณะลูกขุนยืนยันเป็นเอกฉันท์ 10-2 ศาลจำคุกดาเมอร์ตลอดชีวิต ซึ่งหลังจากได้ฟังคำตัดสินของศาล พ่อและแม่เลี้ยงขออยู่เป็นการส่วนตัวกับดาเมอร์ 10 นาที ก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ เสร็จแล้วทั้ง3คนก็กอดกันก่อนที่ดาเมอร์จะถูกส่งตัวไป พ่อและแม่เลี้ยงยังคงขับรถนาน 10 ชั่วโมง เพื่อเข้าไปเยี่ยมดาเมอร์ในคุกอยู่เสมอทุกๆเดือน ดาเมอร์ขออ่านคัมภีร์ไบเบิล แล้วเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนา และสำนึกในความผิดของเขาที่ได้กระทำไป โดยเชื่อว่ามันเป็นความผิดที่เขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ในขณะที่ผู้ต้องขังคนอื่นๆนั้น ล้วนรู้สึกรังเกียจเขา จนปลายปี 1994 ในวันหนึ่งที่ไม่มีผู้คุมคอยดูแล เขาถูกเพื่อนผู้ต้องขังทำร้ายเขาจนเสียชีวิตในห้องอาบน้ำ ซึ่งผู้ต้องขังคนนั้นเป็นโรคจิตเภท และเขาบอกกับผู้คุมว่าพระเจ้าสั่งให้เขาทำเช่นนั้น โดยก่อนหน้านั้นเขาได้อ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับคดีของดาเมอร์ และได้เข้าไปถามดาเมอร์ว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ ซึ่งในตอนนั้นดาเมอร์ดูไม่มีความสำนึกผิดในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เพราะมีการล้อเล่นกับผู้คุม แล้วก็ผู้ต้องขังอื่นๆ โดยทำอาหารเป็นรูปแขนขาที่ถูกตัดออก แล้วก็มีซอสละเลงให้ดูเหมือนสีเลือด แม่ของดาเมอร์บอกกับสื่อในตอนนั้นว่า ตอนนี้คนทุกคนคงยินดีแล้วใช่ไหมที่เขาถูกตีจนตาย แล้วเธอก็ได้เสียชีวิตลงในปี 2000 ด้วยโรคมะเร็ง ส่วนน้องชายเดวิดได้เปลี่ยนนามสกุลเพื่อให้ได้อยู่อย่างสงบ ในขณะที่พ่อและแม่เลี้ยงตัดสินใจไม่เปลี่ยนนามสกุล และยังคงแสดงความรักต่อดาเมอร์เช่นเดิม แม้ว่าเขาจะมีคดีเหล่านั้น ซึ่งสังคมโทษพ่อแม่ของดาเมอร์ไปที่การเลี้ยงดู ที่ทำให้ลูกชายกลายเป็นฆาตกรแบบนั้น แต่ในการให้สัมภาษณ์ปี 1993 เขากล่าวว่าเขาเป็นของเขาเองแบบนั้น ไม่ใช่เพราะพ่อแม่ของเขาหรือสังคมใดๆทั้งสิ้น พ่อของเขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างถ่ายทอดไปจากตัวเขา แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันมีนิสัยบางอย่างของพ่อที่เชื่อมโยงกับลูกชาย แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้เป็นอาชญากรและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ตามปกติก็ตาม ส่วนแม่ของเขาบอกว่าดาเมอร์เป็นเด็กที่น่ารักมาก และไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติในตัวของเขา แต่ลักษณะนิสัยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดหลังจากที่เขาได้รับการผ่าตัดตอน 4 ขวบ พ่อของเขายังสงสัยในยาหลายชนิดที่หมอให้ภรรยากินในระหว่างตั้งครรภ์ว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาผิดปกติ ซึ่งเขาจำได้ว่าภรรยาลำบากในการตั้งครรภ์ครั้งนั้นมากขนาดไหน เพราะภรรยามีอาการเหมือนเป็นโรคลมชัก แต่ในตอนนั้นหมอไม่บอกว่ามีปัญหาอะไร หมอไม่รู้ว่าภรรยาของเขากำลังมีปัญหาหรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่หมอจะเข้ามาฉีดยา หรือให้ยาบาร์บิทูเรต ที่มีฤทธิ์กดการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง และมอร์ฟีนเพื่อระงับอาการเจ็บ ซึ่งภายหลังพบว่าบาร์บิทูเรตสามารถทำให้ตัวอ่อนในครรภ์ได้รับความเสียหายได้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่การตัดสินในศาลจะสามารถเชื่อมโยงระหว่างการใช้ยาในระหว่างตั้งครรภ์กับคดีที่ดาเมอร์ก่อขึ้นได้ และการทดสอบก็ไม่พบความผิดปกติของสมองหรือพันธุกรรม ซึ่งพ่อและแม่ของดาเมอร์พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คำตอบว่าทำไมลูกของพวกเขาจึงกลายเป็นแบบนั้น ในการสัมภาษณ์ดาเมอร์ที่คุกพร้อมกับพ่อของเขา ดาเมอร์กล่าวว่าเขารู้สึกกดดันสภาพในครอบครัวที่มีการทะเลาะโต้เถียงกัน เลยถอยออกมาอยู่ในโลกแฟนตาซีของตัวเองคนเดียว เพราะเขารู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามปรารถนา และภายในครอบครัวของเขา เขาไม่อาจพูดถึงเรื่องที่เขาเป็น homosexual ได้ เนื่องจากพ่อของเขาเป็นคนที่เคร่งในศาสนา แต่อย่างไรก็ดี เขาบอกว่าถึงจะพูดเรื่องนี้ออกไป แต่ก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่เขาไม่สามารถแชร์ได้เก็บงำอยู่ในใจ และในตอนอายุ 14-15 เขาก็เริ่มหมกมุ่นในด้านมืดที่เกี่ยวกับเรื่องเพศและความรุนแรง แล้วมันก็หนักมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถบอกใครได้ ตลอดทั้งชีวิตเขาจึงไม่เคยได้เปิดอกพูดคุยกับพ่อ อย่างไรก็ดี สิ่งที่เขาทำมา มันมาจากแรงผลักดันที่เขาอยากจะทำเองตั้งแต่ต้น ซึ่งในตอนเด็กที่เขาไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาแค่อยากตัดเนื้อของสัตว์ดู และมันทำให้เขารู้สึกมีความสุขที่ได้ทำแบบนั้น นอกจากความสามารถในการล่าเหยื่อของเขาแล้ว เขายังสามารถโกหกและเสแสร้งได้อยู่ตลอดเวลา มีครั้งหนึ่งที่เขาเคยเกือบถูกพ่อจับได้ในปี 1989 เพราะพ่อเขาสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในกล่องขนาดใหญ่2กล่อง ซึ่งในนั้นมีหัวและอวัยวะเพศของคนที่เขาเคยฆ่า 5 คน พวกเขามีปากเสียงกันและในที่สุดกล่องนั้นก็ไม่ได้ถูกเปิดออก ซึ่งเขาคิดว่าเขาจะเก็บความลับทุกอย่างอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาที่เขาสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ตลอดไป โดยไม่ต้องรับผิดชอบผลของการกระทำใดๆ ซึ่งความคิดแบบนั้นทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปเรื่อยๆ